ณ ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยความสดใส หนูน้อยหมวกแดงกำลังเดินไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วยที่บ้านคุณยาย
คุณยายต้องดีใจแน่ ๆ เลย ที่ได้กินขนมอร่อยๆ
สวัสดีจ้าหนูน้อย จะไปไหนหรือ
หนูจะไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วยค่ะ
อ๋อ งั้นทำไมไม่เก็บดอกไม้สวยๆ ไปฝากคุณยายล่ะจ๊ะ ระหว่างทางไปบ้านคุณยาย มีดอกไม้เยอะแยะเลยนะจ๊ะ ลองแวะไปเก็บให้คุณยายสิจ๊ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ
หมาป่าเจ้าเล่ห์หลอกให้หนูน้อยหมวกแดง เสียเวลา มันรีบมุ่งหน้าไปบ้านคุณยายทันที
คุณยายคะ หนูเองค่ะ หนูน้อยหมวกแดง มาเยี่ยมแล้วค่ะ
เข้ามาเลยจ้ะหนู ปิดประตูให้ดีนะจ๊ะ
หมาป่าเข้าไปในบ้าน เสียงต่อสู้ดังสนั่นหวั่นไหว และเสียงคุณยายกรีดร้องก่อนจะเงียบไป และมีเสียงหมาป่าเลอเบาๆ หมาป่ากลืนคุณยายลงไปทั้งตัว แล้วสวมเสื้อผ้าคุณยาย นอนรอหนูน้อยหมวกแดงอยู่บนเตียง
คุณยายคะ หนูมาแล้วค่ะ เอาดอกไม้มาฝากคุณยายด้วยค่ะ
หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้ามา เห็นคุณยายนอนอยู่บนเตียง ก็รู้สึกถึงอะไรแปลกๆของคุณยาย
คุณยายคะ ทำไม โอ้โหคุณยายถึง ใหญ่จังเลยคะ
จะได้ฟังหนูชัดๆไงจ๊ะ
แล้วทำไมตาคุณยายถึง แดงจังเลยคะ
จะได้มองเห็นหนูชัดๆไงจ๊ะ
แล้วทำไมปากคุณยายถึง ใหญ่ขนาดนั้นล่ะคะ
จะได้กินหนูได้ไงเล่า
หนูน้อยหมวกแดง กรีดร้องดังๆออกมาอย่างสุดเสียง โชคดีที่นายพรานผ่านมา ได้ยินเสียงหนูน้อยหมวกแดงกรีดร้อง นายพรานพังประตูเข้ามาด้วยความรวดเร็ว การต่อสู้ระหว่างนายพรานกับเจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์จงเกิดขึ้น นายพรานจัดการหมาป่าได้เรียบร้อย เสียงหมาป่าร้องโหยหวนและสิ้นใจตายไป
ฮะ เจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ แกไม่มีทางทำร้ายใครได้อีกแล้ว ตายซะแก
ขอบคุณนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ไม่เป็นไรครับ หนูน้อยและคุณยาย ปลอดภัยก็ดีแล้ว
หนูน้อยหมวกแดง วิ่งเข้าไปกอดคุณยาย
คุณยาย เราปลอดภัยแล้วค่ะ ดีใจจังเลยค่ะ
หนูน้อยหมวกแดงและคุณยายปลอดภัยทั้งหมด อยู่กันอย่างมีความสุข และหนูน้อยหมวกแดงก็เรียนรู้ที่จะระมัดระวังคนแปลกหน้ามากขึ้น จบแล้วค่ะ